เย
ทำสำเร็จแล้ว
้ สวัสดีครับผมศักดิ์ครับวันนี้มาสัมภาษณ์นะครับครูเนะ
สวัสดีค่ะ เนะค่ะ เป็นครูสอนโยคะ แล้วก็นักวิ่งมาราธอนค่ะ
ผลงานล่าสุดครับ
ที่บางแสน สี่สิบสอง ในปีนี้ทำเวลาไป สี่ ชั่วโมง สาม นาที สามสิบห้า วินาทีค่ะ
เป็น New พี บี
ใช่
ยินดีด้วยนะครับเย้เร็วขึ้นกว่าเดิมสิบวินาทีประมาณปีกว่าๆนะครับที่ผ่านมาซึ่งทั้งสองครั้งเนี่ยผลงานได้ลำดับนะครับหนึ่งในร้อยนะครับหนึ่งในร้อยก็คือได้คิงคองเนาะ
ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือน้องคิงคองของปีที่แล้ว ชื่อน้องคองแคลงนะคะ แล้วก็ปีนี้ใหม่ล่าสุดเลย น้องแครอทค่ะ
มีชื่อเรียบร้อยนะครับตัวด้านซ้ายของคุณผู้ชมนะครับก็คือตัวตัวปีก่อนหน้าแล้วก็ตัวด้านขวาจะสังเกตที่เสื้อนะฮะต่างกันที่ตรงไหนที่เสื้อ
ตัวล่าสุด เสื้อน้องตัวล่าสุดนี้ก็จะเป็นเสื้อลายนี้ สวยนะ
อืม
แล้วก็จะมีดอกไม้ตรงนี้ คิงคองตัวผู้หญิงจะมีดอกไม้ค่ะ
แต่ลักษณะก็คือเหมือนกันเนาะเหมือนเดิม
เหมือนกันเลย แต่เปลี่ยนที่เสื้อ finisher
เขียนว่า Top ร้อย Fastest Women นะครับก็เป็นบางแสนสี่สิบสองระยะมาราธอนเป็นมาราธอนที่เท่าไหร่แล้วของคุณเน
เป็นมาราธอนครั้งที่ห้าของเนค่ะ
เวลาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสี่ชั่วโมงเนาะตั้งแต่สี่ชั่วโมงต้นๆไปถึงสี่ชั่วโมงกลางๆนะครับสำหรับคุณเนยังสับสี่ไม่ได้ซึ่งเป็นเป้าห่มายของการฝึกซ้อมมาตลอดเลยนะครับสำหรับตารางสับสี่มาราธอนนะครับหรือว่าต่ำกว่าสี่ชั่วโมงนะครับการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ใช ก่อนหน้านี้เนี่ยเนะเข้าตารางสำหรับบางแสนยี่สิบเอ็ดนะ แล้วพอจบจากบางแสนยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราก็ได้ฝึกฝนได้เรียนรู้ได้รู้จักร่างกายเยอะเลย ก็มาต่อเข้าตารางบางแสนสี่สิบสองนะคะ
อืม
ก็เนะก็จะเน้นการเก็บระยะ long run ในวันอาทิตย์นะ แล้วก็วันอังคารเนี่ยจะมีฝึก interval รอบก่อนเนี่ยเนะจะไม่ค่อยได้ฝึก interval เลยค่ะคุณสาเพื่อนๆคะ แต่ว่ามาราธอนรอบนี้เนี่ยฝึก interval มากขึ้น
ในฐานะของของโค้ชเนาะของผมนี่ก็คือเป็นโค้ชนะครับเพราะว่าครูเนสเนี่ยจะมีจุดอ่อนอยู่อยู่นิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบพลังงานนะครับก็เลยไปเสริมกันตรงนั้นนะเพื่อที่จะให้ วี โอ ทู Max เนี่ยสูงขึ้นเพื่อที่จะให้ยืนระยะอยู่ได้นานๆเพราะว่าเรื่องของร่างกายเนี่ยคือเป็นคนที่เขาเรียกว่าต้นทุนดีกว่าคนอื่นๆนะครับในเรื่องของการฝึกซ้อม โดยเฉพาะการเป็นครูสอนโยคะ
คือเน้นเนี่ยมีต้นทุนดีในการฝึกโยคะกับ bodyweight เป็นประจำก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วอะเพื่อนๆร่างกายเน้นเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยไม่ได้มีต้นทุนที่ดีเลยนะคะ
อืม
มีโรคประจำตัวเยอะ แต่พอหันมาวิ่งแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเห็นความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจที่เปลี่ยนไป และเดิมเอาจริงๆเลยทุกคนเนกลัวการฝึก interval เออไม่ชอบฝึกวิ่งเร็วเลยกลัว แต่ว่าปีนี้เนี่ยเปลี่ยนความคิดนะคะ ก็มาฝึกพวก interval กับ tempo แล้วก็
มากขึ้นอืม
มากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เนเพิ่งมาฝึกในรอบนี้ก็คือ fartlek คือ
fartlek ก็คือการวิ่งเร็วสลับช้านะครับ
ใช่
ทีนี้การฝึกโยคะเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะในในมุมมองของครูสอนโยคะกับการวิ่งมาราธอน
คือสำหรับเนเนี่ยนะคะมันทำให้แน่นอนละทุกคนทราบดีว่ามันช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยหลังจากการซ้อมวิ่งได้ดีแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยฝึกโยคะแล้วมันทำให้เรารู้สึกสบายใจสบายตัวรู้สึกตัวเบาขึ้นในวันไหนที่เราแบบเออจะต้องพักอะเราก็ฝึกโยคะนะคะ
อืมเน้นเน้นโยคะอยู่แล้วนะคือเล่น
เน้นโยคือจริงๆเน้นฝึกโยคะ
เล่น เล่นโยคะทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันมากกว่าวิ่งนะ
อ่า ใช่ <laughs> ฝึกเสร็จไปวิ่งต่อขามันเบาอ่ะเนี่ยว่ามันก้าวขาได้ง่ายขึ้นแล้วก็
อืม
ระบบหายใจของเรามันดีขึ้นด้วยจากการฝึกโยคะ
ก็ range of motion นะครับ ก็คือดีขึ้น mobility ดีขึ้นนะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆ ดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ช่วยการฟื้นฟูด้วย
ช่วยเรื่องการฟื้นฟูมากวันที่เราซ้อมวิ่งมาหนักๆแล้วเราฝึกโยคะกับนวดโฟมโรนะขามันจะเบาคือแล้ววันถัดมาเราตื่นมาเรากลับมาซ้อมต่อได้แบบสตรองเหมือนเดิม
อืม นี่ก็ถือเป็นทริคนะครับสำหรับการฝึกของคุณผู้หญิงเนาะส่วนใหญ่อาจจะ วิ่งก็วิ่งแหละตามตาราง แต่ว่าเราก็อยากจะฝึกอย่างอื่นด้วย อยากจะเล่นโยคะนะแต่งตัวสวยๆไปฝึกโยคะตามยิมใช่ไหมหลายๆคนก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ
อ่า
การวิ่งก็คือส่วนหนึ่ง การฝึกโยคะ การฝึกบอดี้เวทก็เป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้พอมันมาประสานกันมันเป็นลักษณะของ ทั้งวิ่งทั้งฝึกโยคะ แล้วก็มีผลงานที่ดีแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผสมผสานกันได้เนาะผสมผสานกันได้สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ว่า เออ เราจะวิ่งอย่างเดียว เพื่อให้ได้คิงคองอะไรมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะสำหรับครูเนก็คือ เป้าหมายของการฝึกซ้อมการฝึกวิ่ง แล้วก็การฝึกโยคะรวมกันตรงนี้เป้าหมายเป็นยังไง
ขั้นแรกคือเนะชอบรู้สึกหลงรักการฝึกโยคะแล้วก็การวิ่งนะคะแล้วก็อยากจะ ทำสิ่งที่เรารักเนี่ยไปได้นานๆตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเนะก็คือเพื่อความมีสุขภาพที่ดีค่ะ
อืมเป็นหลัก
ใช่แล้วเป้าหมายรองถัดมาก็คือเวลาเราไปวิ่งเราก็ได้ไปเที่ยว
เหมือนอย่างครั้งนี้ก็คือเหมือนได้ไปเที่ยวทะเลเนาะ
<laughs> ใช่เหมือนได้ไปเที่ยวทะเล
อ่าไปดูวิวไปดูอะไรนิดหน่อย
ใช่ใช่ แล้วมีเพื่อนด้วย เออ ได้มีเพื่อนนะคะ
อืมอืม เป็นเด็กบางแสนด้วยนะตอนเด็กก็เป็นเด็กบางแสน
สมัยเด็กๆเคยอยู่ที่บางแสน
ทีนี้พอเรามาพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูนะครับการฟื้นฟูก็จะเป็นเรื่องกินด้วยใช่ไหมอาหารเสริมหรือว่าโปรตีนเสริมอะไรที่คุณเอใช้อยู่
ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนไปหลายอย่างสำหรับเนะนะ อย่างการซ้อมอ่ะเนะก็จะฝึกซ้อม interval ซ้อม tempo มากขึ้นจากที่เดิมเอาแต่ easy อย่างเดียว
อืม
การกินก็เหมือนกันคือเนะเนี่ยจะทานอาหารแบบเน้นพืชเป็นหลักค่ะ
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเนะไม่เคยทานพวกโปรตีนเสริมเลย เพราะว่าเนะเนะรู้สึกว่ามันเพียงพอ
อืม
แต่พอเรามาซ้อมแบบเข้มข้นขึ้น โดยเฉพาะการซ้อมวิ่งก็เข้มข้น โยคะก็ทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เนก็เลยทานเป็นโปรตีนเสริม X-Will Sport ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็มันก็จะเป็นโปรตีนที่เป็น plant-based แล้วก็จะมีส่วนผสมของพืชสมุนไพร ห้า ชนิด มีส่วนผสมของวิตามิน แล้วก็เกลือแร่สำหรับนักกีฬา เพราะว่าเนเสียเหงื่อเยอะมาก เออ เวลาวิ่งทีนี่คือเปียกทั้งตัวยังไม่พอมีแบบคราบขี้เกลือ
อืม อืม ครับ
ขี้เกลือขึ้นที่ขาที่ตัวอันนี้เรื่องจริงนะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เนกินตลอดการซ้อมวิ่งก็คือโพคาริสเวตค่ะ ไปวิ่งที่ญี่ปุ่นน่ะเขาจะให้กินโพคาริสเวตในงานนะ แล้วเนชอบเลยตั้งแต่นั้น เพราะว่ามันไม่หวานเกิน แล้วมันไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร คือโพคาริสเวตเนี่ยเขาทดแทนเหงื่อที่เสียไปได้ดีมาก
อืม
พอเนเหงื่อเยอะมากคือเปียกทั้งตัวเพื่อนๆ
ก็คือใช้ทั้งซ้อมแต่ตอนแข่งเราก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีตอนแข่งเราก็จะต้องพกแบบเม็ดไปเป็นตัว salt stick
พอเรามาถึงวันการแข่งขันนะครับการฝึกซ้อมอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็จะได้เอาไปใช้งาน
เราคิดว่าครั้งนี้เราจะ play safe เราจะวิ่งให้จบถึงเส้นชัยแบบสตรองนะคะ เราก็เลยอพอเปิดออกไปปุ๊บเนก็พยายามฟังเสียงร่างกายค่ะว่าเออวันนี้เราไหวไหมเปิดไปที่ประมาณเพสห้าสามแปด ห้าสามเก้า โอ้โห
อืม
ขนลุกออกไปรู้สึกเพสนี้แบบสบายก็
อืม
จัดไปยาวๆประมาณ ยี่สิบ โลแรกเนี่ยไม่เหนื่อยเลย
อืม
เออ ยี่สิบ โลแรกเนี่ยมันสบายมันไม่เหนื่อยเลย
จริงๆก็คือผ่าน half แรกอะสับสองได้
ผ่าน half ไปได้แล้วเราก็ยังอยู่บนสะพานอยู่เนาะก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสะพานก็ทำให้เรารู้สึกสะท้านขาเล็กน้อยนะคะแต่ว่า
อืม
เนไม่มีอาการบาดเจ็บหรือว่าไม่มีอาการเป็นตะคริวอะไรเลยก็ยังคงไปต่อแต่คราวนี้มันเริ่มมีเนินมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ <laughs> ในช่วงท้ายของเกมก็เลยปล่อยไหล
อืม
ดตามรอบขาแบบชิลๆที่ร่างกายเรารู้สึกสบายแล้วก็ลงเนินมา คราวนี้เนี่ยรอบนี้เนทเลยรู้สึกว่าผ่านเนินมาทั้งหมดได้โดยที่ไม่ทรมานอะโดยที่รู้สึกว่าแบบอ๋อเราเข้าใจแล้วการขึ้นลงเนินที่มันเป็น rolling มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ก็เลยตอนนั้นเนี่ยมันก็เหนื่อยแหละทุกคนแต่มันกลายเป็นความรู้สึกสนุกแล้วเข้าใจร่างกายเราอะอ๋อนี่เหรอมันคือมันคือการวิ่งขึ้นเนินลงเนินในช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เลยสนุกเลย
ก็เลยสนุกเลยบางแสนยี่สิบเอ็ดที่เพิ่งผ่านมาก่อนหน้านี้เราเร่งลงเนินและเราก็พยายามที่จะสปรินต์เข้าเส้นตอนหลังจากผ่านเขาสามมุกมาแล้วเกิดเหตุการณ์ก็คือว่าเนะเนี่ยเป็นลมนะคะเพราะเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุลแล้วก็อากาศที่ร้อนคราวนี้เนะก็เลยเก็บบทเรียนนั้นแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราวิ่งแบบ
อืม
play safe อะแบบรักสุขภาพเราก็เลยคิดว่าเราจะวิ่งเท่าคราวที่แล้วก็คือสี่ชั่วโมงสามนาทีแต่ถ้าเร็วกว่านั้นได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมาถึงตรงนั้นเราก็เลยคิดว่าเออเราไปแบบที่เรารู้สึกสนุกกับตัวเองอ่ะเออมันมันความรู้สึกเนี้ยมันใช่ความรู้สึกนี้จบแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจบแบบสตรองเนี้ยไม่มีอาการเจ็บเลยไม่มีอาการเป็นตะคริวไม่อะไรเลยเข้าเส้นชัยมาก็แบบยังยิ้มอะไร
อืม อืม เข้าเส้นชัยมาได้แบบสตรองคือคือทั้ง race ทั้ง race
อืมนั่นคือเป้าหมายของเนก็คือ finish strong
อ่าครั้งนี้ไม่มีเดิน
ไม่มีเดินแน่นอนค่ะใช้เทคนิครับน้ำก็คือเนรับน้ำแบบขวด
อืม
เสร็จแล้วเนก็จะกินและเนจะเทออกหน่อยนึงแล้วเนก็ปิดฝาแล้วก็ถือไปถือไปเรื่อยๆแล้วก็เอ่อจิบทุกๆสองกิโลค่ะจนกระทั่งขวดนั้นหมดเนก็ค่อยทิ้งและเนก็หยิบขวดใหม่ก็คือก็เลยไม่ได้เลี้ยวเข้ารับน้ำทุกบูธแต่เรามีน้ำอยู่ในมือปลายๆแล้วอะเนก็เลิกใช้วิธีนี้แหละเนก็ใช้วิธีการรับรับน้ำ
อืม
เป็นแก้วกระดาษจิบนิดเดียวแล้วก็ทิ้งอืมแล้วน่ารักมากเลยอ่ะมีเพื่อนๆนักวิ่งที่แบบเป็นห่วงเนก็แบบคุณเนกินน้ำหรือยัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนก็เลยบอกเนถือขวดมาด้วยค่ะมันเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากในการวิ่งอ่ะทุกคนไปที่จุดเป้าหมายเดียวกันแล้วเราก็เห็นอกเห็นใจกัน
อืม พูดถึงคิงคองตัวที่หนึ่งร้อยนะครับ
งานนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะได้คิงคองเพราะว่าอากาศร้อนมากแล้วเราก็แอบแบบแอบกังวลเนื่องจากบางแสนยี่สิบเอ็ดก็ร้อนมากนะคะแต่ในในปีนี้เนี่ยเอ่อเนก็เลยเตรียมตัวคือใส่ชุดที่ระบายอากาศดีที่สุดแล้วมันก็ช่วยจริงๆก็คือมันทำให้เนเนี่ย
อืม
เอ่อทนกับความร้อนได้นะคะคือเนใส่แต่
อืม
sport bra กับเป็นกางเกงวิ่งแค่นั้นเลย
อืม ก็คือเตรียมการเรื่องของอากาศมา
คือเราเตรียมการเลือกอากาศไม่ใส่หมวกไม่ใส่เสื้อไม่เอากระเป๋าไปไม่อะไร คือแบบมินิมอลที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้แล้วมันช่วยเนะได้มากๆเลยเพราะว่าเวลาวิ่งผ่านลมอะลมมันพัดแล้วเราแบบร่างกายเราโอเคมากหรือว่าจังหวะที่เราร้อนเราเอาน้ำราดตัวอะไรเงี้ยมันมันก็โอเคแล้วก็เราเตรียมเกลือแร่ไปพร้อมมากก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องอากาศพอตอนช่วงสุดท้ายที่ประมาณสี่ร้อยเมตรจะเข้าเส้นชัยเนี่ยเนก็คิดเลยว่าเฮ้ยเรายังพอมีแรงเหลืออยู่หน่อยนึงถ้าเราไม่เร่งตอนนี้เราอาจจะเสียใจก็ได้นะเออเนก็เลยสไตล์เข้าเส้นไม่สนตะคริวเลยค่ะนะคะ
อืม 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 อืม
รีบปั่นปั่นปั่นเข้าเส้นชัยแล้วก็นั่นแหละได้คิงคองตัวที่หนึ่งร้อยมาก็รู้สึกดีใจที่เราซ้อม stride มาซ้อม interval มาแล้วเราใช้ความรู้สึกนั้นน่ะตอน finish เข้าเส้นชัยนะคะก็ไม่งั้นนะเท้าคาดไปอ่ะสิบวินาทีเพื่อนๆเนก็ไม่ได้
อืม
พี บี แล้วนะแต่นาทีนั้นเนไม่ได้ดูนาฬิกาแล้วนะคะเนเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยสน
อืม แต่ว่าการตัดสินร้อยร้อยลำดับเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยก็คือใช้
นาฬิกา
chip time นะครับคือหน้าเส้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะชนะหรือแพ้ใครเพราะว่าเราอาจจะแพ้คนข้างหลังบล็อกหลังได้นะซึ่งเขาจะต้องดูว่าเวลาทั้งหมดเอามารวมกันทั้งหมดแล้วก็เป็น
อ่า
chip time ทั้งหมดเนี่ยเรียงทุกบล็อกด้วยนะครับมาเนี่ยใครจะอยู่ในระดับหนึ่งถึงร้อยซึ่งใช้เวลานานนะการประมวลผลนี้ แปดโมงอ่ะถึงถึงถึงประกาศนะครับตรงนี้ทั้งทั้งที่วิ่งเสร็จตั้งแต่กันตั้งแต่หกโมงกว่าเนาะอืม
ใช่ ใช่ ทางงานเขาจัดดีเนาะเขาก็จะมีการเว้นระยะห่างในการปล่อยตัวอะไรทุกอย่างโอเคมากเพราะฉะนั้นแบบตอนเราเข้าเส้นชัยเนี่ยคนข้างๆเราเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปล่อยมาจากบล็อกอะไรนะคะ
อืมใช่ครับ
อืมก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับ finisher ทุกๆคนนะคะแล้วก็เนรู้สึกว่าเนนับถือในความพยายามของทุกๆคนรวมถึงผู้จัดงานด้วยก็ขอขอบพระคุณมากเลยที่จัดงานดีๆแล้วก็ไปร่วมวิ่งสนุกด้วยกันในงานนี้ ในงานถัดไปนะคะเนก็จะเตรียมตัวเข้าสู่ซีรีส์ของขอนแก่นค่ะ
อ่า ก็จะมีขอนแก่นยี่สิบเอ็ดและขอนแก่นสิบนะครับที่จะไปร่วมกั่นในเดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครูเนสด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่มาสัมภาษณ์กันนะฮะหวังว่าจะชอบกันนะครับเพื่อนๆก็เรียกร้องนะครับ
สิบ ใช ค่ะ
<laughs> มาหลายหลายคลิปและนานแล้วนะฮะว่าอยากจะให้สัมภาษณ์ครูเนแบบละเอียดละเอียดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ ผมจะนะครับแล้วก็ครูเนขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ